สวัสดีค่ะ สวัสดีทุก
ฝากฝากกดเงียบด้วยนะคะ คุณวันกับคุณน้องมิ้น อ่ะ น้องมิ้นกดแล้ว โอเค เริ่มได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะสำสวัสดีค่ะ บ่ายนี้นะคะ ก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพและประนีประนอมเนาะจริงๆในหัวข้อเนี่ยค่ะมันแบ่งออกเป็นสองส่วนอย่างที่ทุกคนเห็นใช่ไหมถ้าเราพูดถึงการสื่อสารมีประสิทธิภาพอะค่ะเบสิกคิดว่าทุกคนอะรู้อยู่แล้วว่ามันมีทั้งผู้พูดแล้วก็ผู้รับเนาะแล้วมันต้องเป็นเขาเรียกว่ายังไง two ways communication คือต้องมีการสื่อสารกันระหว่างสองทางใช่ไหม ส่วนถ้าพูดถึงประนีประนอมเนี่ยค่ะคำว่าประนีประนอมอะมันคือการหาจุดที่พึงพอใจร่วมกันเออนะเรียกว่าแบบนี้ดีกว่าใช่ไหมมันคือการที่เราสื่อสารไปยังไงแล้วเรามีจุดความพึงพอใจในปัญหาหรือว่าเรื่องราวนั้นๆน่ะไปในทิศทางที่สองคนเข้ามาแล้วก็อยู่ในจุดที่รับกันได้ทั้งสองคนนะคะคราวนี้ก็เลย เอ่ออยากที่จะเอาทฤษฎีต่างๆมาจับบ้างเนาะไม่ใช่แค่ให้ข้อมูลที่อาจจะมาจากประสบการณ์ของตัวครูเองหรือว่าที่ไปเห็นหรือว่าพบเจออะไรใดๆมาแต่ก็อยากจะหยิบเอาทฤษฎีในบางอย่างเนี่ยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนลองทำตามกันดูแล้วก็ลองลองฝึกดูคือในบางทฤษฎีเนี่ยมันต้องใช้การฝึกฝนในระดับหนึ่งเหมือนกันนะว่าถ้าเราเจอปัญหาหรือเรารู้สึกว่ามันเกิดความขัดแย้งในการสื่อสารแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงที่จะทำตามไอ้โปรโตคอลแต่ละข้อนั้นแล้วก็ทำแล้วประสบประสบความสำเร็จหรือเปล่าใดๆนะคะจริงๆแล้วหนึ่งเลยถ้าเราอยากให้การสื่อสารของเรามีประสิทธิภาพอะมันก็ต้องมีความชัดเจนอืมตีความค่ะความชัดเจนนิดนึงไอ้คำว่าชัดเจนเนี่ยภาษาที่ใช้โอเคเข้าใจมันคือ concise เนาะมันคือความแบบว่าความเคลียร์กระชับตรงประเด็น แต่ว่าก็อยากฝากนิดหน่อยว่าไอ้การที่พูดให้ชัดเจนเนี่ยค่ะกระชับตรงประเด็นน่ะมันก็มีระดับภาษาในการใช้ด้วยแบบที่ทุกคนทราบใช่ไหมเออพูดกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าพี่ที่อายุเยอะกว่าหรือแม้กระทั่งเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าเราอยากที่จะเลือกใช้คำพูดที่ทำให้เกิดความชัดเจนในระดับไหนเออแต่ละคนก็จะมีข้อมูลนี้ของตัวเองอยู่ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถัดมาก็คือ relevant information เนาะ relevant topic มันตรงประเด็นไหมการที่เราพูดเนี่ยเออประสิทธิภาพของตัวเราเองเวลาที่เราพูดข้อมูลต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันไป สู่แบบจุดหมายปลายทางที่เราตั้งใจไว้มากแค่ไหนนะคะ ส่วนข้อที่สามเนี่ยเมื่อกี้พูดกันก่อนหน้านี้แล้วว่ามันก็คือขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเราในฐานะเราเป็นทั้งผู้พูดแล้วก็ผู้รับว่าเรามีความเปิดใจรับฟังอืมพูดใส่ใจอะไรใดๆคือทุกอย่างมันออกมาจาก ท่าทางสีหน้าเนาะแล้วก็คำพูดในการเลือกใช้ด้วยซ้ำ นะคะเดี๋ยวก็จะค่อยๆไล่ไปดูทฤษฎีกันดังนั้นอ่ะ แน่นอนทั้งโทน body language ในการที่เราเข้าหาคนอื่นอ่ะมันก็เป็นการบอกใบ้ ลักษณะของเราด้วยว่าเราจะเข้าไปพูดด้วยลักษณะท่าทางหรือว่าเออน้ำเสียงยังไงจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งในทฤษฎีของ การสร้างจิตวิทยา การสื่อสารก็คือ building rapport rapport ที่แปลว่า link กันระหว่างผู้พูดกับผู้ฟัง ดังนั้นถ้าเกิดเรารู้ว่าสิ่งที่เราต้องการที่จะสื่อสารไปมันจะเป็นการขอร้องหรือว่าขอให้ทำอะไรใดๆอ่ะเราอาจจะดูนิดนึงว่าคนที่เราไปขอเขาอ่ะเขามีลักษณะการพูดแบบไหนบางคนพูดด้วยเสียงเบาอันเนี้ยง่ายๆสุดเลยคือบางคนพูดด้วยเสียงเบา soft tone อ่ะอันเนี้ยถ้าเราต้องไปขอเขาว่าเราอาจจะ build rapport ด้วยการที่เราต้องใช้โทนของเสียงอะ ในลักษณะใกล้เคียงกัน คือตามหลักการแล้วมันจะทำให้เกิดความรู้สึกเชื่อใจ เออ building trust อะ ทำให้เกิดความเชื่อใจอะค่ะระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังอะฉะนั้นจุดหมายปลายทางของ เอ่อผลลัพธ์อะมันก็อาจจะได้ในแบบที่เราอยากได้มากกว่าเออฉะนั้นเราต้องสังเกตเหมือนกันนะคะส่วนอีกอันหนึงคือ feedback loop ก็คือ เราเข้าใจหรืออีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจสิ่งที่ต้องการจะสื่อไหมบางทีมันเป็นเรื่องของคำพูดว่าอะจากที่คุณพูดมานะ เป็นลักษณะแบบนี้ไหมเพื่อย้อนกลับให้เขา confirm อีกทีหนึ่งเราจะได้ไปปฏิบัติต่อหรืออะไรใดๆ เอออันเนี้ยค่อนข้างแบบที่จะกว้างเลย คราวนี้แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงประนีประนอมเนาะลดความขัดแย้งอะแน่นอนแต่ละคนต้องมีความเข้าใจใน ความต้องการเออฟังมากกว่าพูดเนาะไอ้ฟังมากกว่าพูดพูดแล้วดูเหมือนทำง่ายเนาะแต่ว่าการฟังเราก็ต้องหาข้อมูลก่อนในเรื่องนั้นๆเออไอ้ฟังให้ลึกกว่าคำพูดเนี่ยเขาต้องการอะไรจากเรานะคะแล้วก็มองหาจุดร่วมที่เราคุยกันว่าการประนีประนอมอะบางคนมองว่ามันคือการยอมแพ้นะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่การยอมแพ้แต่มันเป็นการหาจุดร่วมกันที่เกิดความพอพึงพอใจ ทั้งทุกฝ่ายนั่นแหละไม่ใช่การยอมแพ้นะนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นการควบคุมอารมณ์อืมอันเนี้ยต้องใช้ประสบการณ์และก็เขาเรียกว่าไงอะเป็นนิสัยของแต่ละคนด้วยว่าเรายอมรับว่าเรามีวุฒิภาวะในเรื่องของการควบคุมอารมณ์อยู่ในระดับที่เราต้องการการพัฒนาหรือเปล่าเออเราต้องเขาเรียกว่าสำรวจในตัวเราด้วย นะคะ ประมาณนี้แบบคร่าวๆ กว้างๆเอ่อคราวนี้ถ้าพูดถึงเทคนิคแบบกว้างๆที่ให้เห็นการประนีประนอมแล้วมันจะได้ผลอ่ะ มันก็คือลักษณะการเลือกใช้คำพูดอะค่ะ แทนที่คำพูดมันจะเป็น เออ ฉันนะ ต้องการอะไรหรืออะไรใดๆอะ ก็จะดีกว่าถ้าใช้เป็นคำว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกว่าเออ มันไม่ใช่แค่เป็นฉันที่ต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้เนาะนะคะ มันคือ เราทุกคนนั่นแหละ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอ่ะหาจุดยืนเพื่อไปสู่ทางออกที่ดีที่สุดในการคอมโพรไมซ์ในแต่ละเรื่อง อ่ะ หยิบมาให้สามทฤษฎี เออ ไอ้ทุกคนเห็นหน้าจอด้วยกันแล้วอ่านะคะ จริงๆสามทฤษฎีเนี้ยมันก็เป็นทฤษฎีหลักของการสื่อสารโดยทั่วๆไปแหละ ที่เขาถูกยอมรับมาว่าถ้าเราพยายาม สื่อสารไปโดยใช้ในแต่ละทฤษฎีที่เป็นทฤษฎีด้านการสื่อสารแล้วก็เป็นการประนีประนอมเนาะ compromise อะมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ค่ะ มาลองค่อยๆดูกันในแต่ละอัน หรือว่าจริงๆอ่ะแต่ละคนอ่ะอาจจะเห็น ตัวย่อของมันละเราอาจจะเดาคาดเดาได้แล้วก็ได้ ตั้งแต่ ทรี ซี ใช่ไหมเออ clear concise constructive อันแรกเลย ใช่ไหมคะ ถ้าอยากสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ คุณควรที่จะลองทฤษฎีเหล่านี้บ้างไหมเออ clear ชัดเจน concise กระชับ constructive คือการให้ feedback แบบไม่มีอคติเจือปน เป็นเรื่องงานอย่างเดียวเลย เป็น constructive feedback เลยเฉพาะเรื่องงานใดๆ ใช่ไหม หรือว่าถ้าเราอยากเป็น good listener เนาะ ฟังยังไงให้เกิดประสิทธิภาพ ก็อาจจะมาคิดถึงแบบเนี่ย list นะคะ list นะคะ listen ask clarifying แล้วก็ emphasize ฟังให้เข้าใจใช่ไหมถามเมื่อสงสัยนะคะ เออ clear เนาะ clarify ทำให้เกิดความโปร่งใสเนาะนะคะ แล้วก็ emphasize เน้นข้อมูลไหมจากที่เราฟังมาว่าเป็นยังไง มันค่อยๆไล่ดูแต่ละอันอย่างละเอียดนะคะ อันนี้ก็เหมือนเป็นการ overview แบบกว้างๆไปก่อนนะไหม ส่วน leave ก็คือสุดท้ายแล้วค่ะ leave นะคะ leave เอ่อประนีประนอมเนาะ look มองเข้าไปที่ปัญหา express พูดมันออกมานะคะ making agreement ใช่ไหม เกิดความ agree เห็นพ้องต้องกัน สุดท้ายถ้ามันไม่เกิดความเห็นพ้องต้องกันหา solution ใหม่ นะคะ ดังนั้นสามทฤษฎีนี้คิดว่าดึงมาอาจจะทำให้เกิดความสนใจมากขึ้นด้วย แล้วก็แต่ละคนอ่ะก็อาจจะหยิบทฤษฎีต่างๆเหล่านี้ไปลองฝึกใช้ดูว่า เออเราเราลองพูดประโยคเหล่านี้บ้างไหมหรือลองปรับประโยคเราไหม ถ้าเกิดมันได้ผลมากขึ้นก็จะได้คิดว่าเออทดสอบทฤษฎีด้วยนะ ว่ามันทำได้จริงๆค่ะอ่าอันแรกเลย ถ้าเราพูดถึง ทรี ซี เนาะเมื่อกี้บอกว่า clear concise constructive นะคะสื่อสารยังไงให้เกิดความเข้าใจที่เป็นความเข้าใจที่ง่ายนะ เอ่อ ยกตัวอย่างอ่ายกตัวอย่างอันแรกเลยไอ้ไอ้การ concise เนี่ย สมมุติว่าในอีเมลเนาะ เราอาจจะได้อีเมลมาว่าอ่ะรบกวนแก้ไขเอกสารนี้ให้ถูกต้อง หนึ่งเลยคนรับสารรู้แล้วว่าต้องต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือแก้ไข แต่จากในอีเมลอ่ะบอกว่าให้ถูกต้องอ่ะ กว้างมากเลยอ่ะแก้ไขเอกสารเหล่านี้ให้ถูกต้องอะค่ะ มันมันไม่เคลียร์เนาะว่า แก้เอกสารนี้ให้ถูกต้องคือแก้ตรงไหนอืมแก้อะไร แก้โครงสร้าง แก้การพิมพ์ แก้เนื้อหา แก้อะไรค่ะ ก็อาจต้องลองเปลี่ยนประโยคเราในการที่เราไปขอให้ใครเขาทำอะไรอะเออให้มัน เคลียร์ขึ้น เนาะให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ ก็อาจจะเป็นอ่ะรบกวนตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลในตารางข้อ ในตารางหน้าที่สามข้อที่สี่ ปรับการใช้คำในย่อหน้าสุดท้ายให้กระชับขึ้นค่ะ คือ make it clear ใช่ไหมทำให้ชัดขึ้นไปกว่าเดิมอ่า ดังนั้นสรุปก็คือเราอาจต้องพูดให้เฉพาะเจาะจงมากขึ้น หลีกเลี่ยงคำที่มันดูแบบ กำกวมอ่ะ เออแก้ไขให้ถูกต้องอ่ะมันมันกว้างมากเลยอ่ะแก้ไขอะไรอ่ะให้ถูกต้องอ่ะ specific ไปเลยอะค่ะว่าตรงไหนที่เราคิดว่ามันควรที่จะแก้ไข อันนี้คือเคลียร์เนาะยกตัวอย่างอ่าส่วน second C นะคะ concise กระชับอืมนอกจากความเคลียร์ C แรกแล้วอะความกระชับก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ถูกไหม เอ่อการพูดหรือการเขียนอะไรที่เยิ่นเย้อให้ข้อมูลที่กว้าง คนรับสารนะสับสนได้ เพราะมันแบบ overwhelmed with information อะข้อมูลมันเยอะมากเกินไปอะแล้วก็อาจจะทำให้เกิดความเสียเวลานะ ที่ทำให้เกิดความเข้าใจสุดท้ายด้วย นะคะ อย่างเช่นอะยกตัวอย่างเออยกตัวอย่าง สมมติว่าเป็นประโยคว่าอะจากการที่ได้มีการพูดพูดคุยกันเกี่ยวกับการประชุมเมื่อวานนี้เออ เราเห็นว่าสิ่งที่ต้องดำเนินการต่อไปในลำดับถัดไปคือเตรียมรายงานให้เสร็จสิ้นภายในวันพฤหัสหน้าเพื่อที่จะสามารถนำเสนอให้กับผู้บริหารในการประชุมครั้งต่อไป โอ้ เป็นสองบรรทัด ที่ครูเองก็ร่างมารู้สึกว่าโอ้มันก็เยินเยอะสุดท้ายแล้วจริงๆอ่ะการกระชับก็คืออ่ะช่วยกรุณาส่งรายงานในวันพฤหัสที่จะถึงนี้เพื่อเตรียมในการนำเสนอผู้บริหารต่อไปค่ะ โอ้นี่ชัดเลยเนาะว่าต้องการที่จะบอกอะไรกระชับเข้ามา ดังนั้นถ้าเรายังใช้คำฟุ่มเฟือยอยู่อ่านะคะก็อาจต้องลองตัดหน่อย แล้วก็พูดไม่วกไปวนมาเอออันนี้ก็ต้องใช้การฝึกเหมือนกันนะ ให้ตรงประเด็น ตรงประเด็นแบบที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกเข้าใจได้อย่างชัดเจนกลับมา C แรกด้วย นะคะ ส่วน the last C คือ constructive คำนี้เลย คำพูดที่เราให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะคือ constructive feedback ใช่ไหมทำยังไงให้เกิดการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์เออเราใช้คำว่าสร้างสรรค์เลยคำพูดแบบไหนที่ควรจะใช้เพื่อทำให้เกิดการแก้ปัญหาได้ แทนที่จะเกิดความรู้สึกขัดแย้งอ่าสมมติเราได้ feedback มาว่า โอ้ย อันนี้ยังไม่ดีเลย ต้องแก้ใหม่หมดเลย โอ้คนฟังก็อาจจะรู้สึกว่ามัน discourage นะ รู้สึกทำให้จิตใจมันห่อเหี่ยวใช่ไหม ก็จะดีกว่าไหม ถ้าเราเป็น feedback ที่สร้างสรรค์มากขึ้น อ่านะคะ อย่างเช่นอ่ะงานตรงนี้มันมีจุดที่ดีมาก ตรงนี้นะ ชี้ให้เห็นเลยว่าอะไรมันดีมาก ใช่ไหมคะ แต่ก็ยังมีบางจุดที่สามารถพัฒนาได้นะ หรือทำให้มันดีขึ้นได้นะ ไม่ได้บอกว่าเขาทำแย่นะ แต่ว่ามันพัฒนาได้อีก มันดีขึ้นได้อีกนะมันคือจุดปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะ suggest ไปว่าเออลองแก้ไขในส่วนนี้ดูนะคะ เพราะส่วนแรกที่บอกมาทำดีแล้ว แต่ส่วนที่สองที่เราต้องการได้รับการแก้ไขอ่ะ มันพัฒนาเพิ่มขึ้นได้นะคะเออลองไหม คือถ้าเราจะให้ feedback ที่ดีอ่ะจริงๆแล้วตัวเราอ่ะจะต้องลองยกตัวอย่างการแก้ไขนั้นด้วยซ้ำบางคนทำอยู่แล้วนะ อันนี้ครูรู้สึกว่าดีเลยค่ะ มาถูกทางแล้ว คนฟังก็จะได้ไม่รู้สึกว่าเออ lost ไปเลยไม่รู้จะต้องแก้ไขยังไง รู้แล้วว่าโดนตำหนิแล้วนะว่าเราทำมาได้ไม่ถูกจุด อืมนะคะฉะนั้นการเลือกใช้คำพูด แทนที่จะบอกเออต้องแก้ใหม่หมดเลยก็จะไปอ่ะพัฒนาเพิ่มได้ เขียนเพิ่มได้นะ แก้ไขเพิ่มเติมได้นะนะคนฟังก็จะมีกำลังใจมากขึ้นนะก็สร้างแรงจูงใจให้เกิดความรู้สึกว่าเออเราปรับปรุงได้ ดังนั้นมันคือ three C's เนาะนะ clear concise constructive นะคะลดปัญหาความเข้าใจผิดได้ด้วย แล้วก็อาจจะทำให้การทำงานในส่วนรวมก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ด้วยนะคะอ่าถัดมาอันที่สองทฤษฎีที่สองอ่าอันนี้ไม่ชัดอย่างเงี้ยที่บอกอ่ะอ่าอ่ารีวิวให้หน่อยรบกวนตอบทดสอบโครงสร้างให้หน่อยมันก็จะชัดเจนขึ้นเห็นภาพมากขึ้นนะคะคือ specific มากขึ้น ถัดมาคืออันที่สองคือ lace อ่า L A C E อ่าเมื่อกี้เราบอกว่า lace คืออะไรอะ lace คือทักษะฝึกให้เราเป็นผู้ฟังอย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันเราฟังอยู่ไหม ฟังแบบเข้าใจหรือฟังให้มันผ่านไปอืมมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะนั่นตัว the first L นะคือ listen ตั้งใจฟังเออไม่ขัดจังหวะใช่ไหมให้เขาพูดจบ turn เขาก่อนเออว่าเขาต้องการที่จะบอกอะไรนะคือแบบเป็น good listener นะฟังให้ดี ฟังแบบไม่ขัดจังหวะเลย ฟังให้รู้ว่าเขาต้องการที่จะบอกอะไรสื่อสารอะไรใช่ไหมคะให้ข้อมูลอย่างไร อืมไอ้ตัวตัวตัวแรกเนี่ย less นะคะ L นะ อีกอันหนึงคือ A เนาะ A นะคะ ถ้าสิ่งที่เราฟัง มันเกิดความสงสัย อืมเพราะเราเน้นว่าไอ้เจ้า less อะมันเน้นกับการฟังใช่ไหม ก็ถามให้เกิดความชัดเจน นะคะว่าสิ่งที่เราเข้าใจสิ่งที่เราฟังอะเขาต้องการที่จะบอกอะไร นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราถามอะอาจจะต้องถาม แบบเป็นคำถามปลายเปิดไหม เออมันจะเป็น yes no question ก็อาจจะ limit คำตอบเนาะ ก็ต้องเป็น ก็ต้องเป็นเอ่อ ask ใช่ไหมคะ ก็คือถามเพื่อให้เกิดความชัดเจน เออค่ะเป็นลักษณะคำถามปลายเปิดเพื่อให้อีกฝั่งหนึ่งอะรับรู้ ว่าเออเราก็ไม่ได้ limit คำตอบนะ อืมเปิดเปิดกว้างแทนที่จะเป็น yes no question อะ มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ เห็นภาพกว้างขึ้น ขออภัยค่ะเมื่อกี้นะคะมี Delivery ชานม ข้างบน อ่า ถัดมาคือ C ค่ะนะคะ clarifying เนาะในเมื่อฟังแล้วถามแบบปลายเปิดให้ผู้สนทนาเขาอธิบายเพิ่มเติมเราแล้วอย่างเงี้ย ก็ลองสรุปดูค่ะว่าเราเกิดความเข้าใจตรงกันไหม เพื่ออะไรเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดไงในเมื่อเราถามกลับไปแล้วนะเราฟังเขาแล้วนะพูดทวนหรือว่าเราสรุปว่าอาจากที่ให้ข้อมูลมาเนี่ยเนาะมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราเองเราพูดออกมา หูเราฟังมันก็ วนกลับมาที่ความรู้สึกของเราว่าเราเข้าใจด้วยหรือเปล่าแล้วก็อย่างหนึงคือเหมือนเป็นการ cross check อีกฝั่งหนึ่งด้วยค่ะว่าโอเคที่เขาสื่อสารมามันเป็นสิ่งที่เราเข้าใจและตรงกันไหมจะได้ไม่มีปัญหานะคะสุดท้ายก็คือการ emphasize ค่ะ เออ มันคือ ทักษะของการทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าเราเข้าใจเห็นใจนะเพราะใช้คำว่าเห็นใจอาจจะรู้สึกว่าเออมันดูน่าสงสารอะไรใดๆมันไม่ใช่เนาะแต่ทำให้เห็นภาพว่าเราเข้าใจเรายืนอยู่ในจุดที่ เข้าใจเขานะ อย่างสมมุติว่าอะมีเพื่อนเราหรือใครใดๆมีที่ทำงานบอกว่าเออเรารู้สึกว่างานนี้มันเยอะจังเลยมันเหนื่อยมันแบบโอ๊ยมันมันหนักไปไหม เราเป็น L เนาะเราเป็น listener อะเราก็หนึ่งเลยฟังอย่างตั้งใจสอง A เราอาจจะถามเขากลับค่ะว่าอะไรหรอที่ทำให้เธออะรู้สึกว่ามันเยอะเกินไป ปลายเปิดเนาะกว้างเลยอะไรอะทำให้เธอเธอรู้สึกมันเยอะเกินไปหรอ อธิบายให้เราฟังหน่อยได้ไหม C ในข้อนี้คืออ่าถ้าฉันเข้าใจถูกนะ ฉันคิดว่าคุณอาจจะต้องแบ่งงานบางส่วนออกไปหรือเปล่า หรือเขียนมันออกมาไหม ให้เห็นว่าที่คุณบอกว่ามันเยอะไปอ่ะ มันมีส่วนไหนที่เรารู้สึกมันเยอะไป แล้วต้องการการแบบแชร์หรือแบ่งงานบางส่วนออกไปหรือเปล่า ก็ถามย้อนกลับไปเนาะเพื่อเช็คความเข้าใจนะคะ สุดท้าย E ก็คืออ่ะประโยคเด็ดเข้าใจนะ เดี๋ยวเรามาช่วยหาทางออกด้วยกัน ไม่ใช่แค่ฉันเนาะแต่พวกเราอะมาช่วยกันหาทางออกด้วยกัน มันก็โชว์ความรู้สึกแบบ เออเอ็ม empathy เนาะให้เกิดความรู้สึกเห็นอกเห็นใจใดๆแบบนี้ไปด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นทฤษฎีที่สองเป็นทฤษฎีที่เน้นการ listen การเป็น good listener เนาะนะคะเนี่ยเหมือนที่บอกใช่ไหมหนักเกินเออนะตั้งใจฟังอ่าเราเป็น A อ่ะเยอะเยอะไปยังไงสรุปเข้าใจถูกไหมนะคะ เดี๋ยวช่วยหาทางออกไปด้วยกันอ่าแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืมทฤษฎีสุดท้ายแล้วนะคะ คือทฤษฎีแห่งการประนีประนอมที่พูดว่า leave ทฤษฎีสุดท้ายเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าอืมคำว่าประนีประนอมมันดูกว้างจังจริงมันก็มันก็กว้างจริงๆนะ มันขึ้นอยู่กับภาษาทางร่างกายด้วย ตัวเองรู้สึกว่าถ้าเกิดจะสื่อสารให้ดีหรือประนีประนอมให้ดีอ่ะอาจต้องลองฝึกวิธีการประนีประนอมไหมเอออันนี้ตัวตัวเองค่ะตัวตัวเองรู้สึกว่าเออต้องต้องฝึกการปรับปรุงตัวเองให้เกิดการประนีประนอมมากขึ้นไหมนะคะไอ้เจ้าตัว L E A F อ่ะเออ leaf นะคะไล่มาตั้งแต่อันแรกเลยคือตัว L เนาะเป็นฐานของพีระมิดเลย มองปัญหาอย่างเข้าใจ พูดง่ายเนาะทำยากจังคิดว่าหลายคนอาจจะแบบฟังแล้วก็แบบพูดง่ายอ่ะสังเกตการเกิดปัญหาละกันเพราะฉะนั้นเรามองปัญหาในแบบที่สังเกตมันว่าถ้ายิ่งมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยๆอ่ะโอ้อันนี้ต้องมองเข้าไปลึกให้รอบด้านแล้วนะว่าถ้ามันเกิดบ่อยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากตัวเราที่สื่อสารไม่ชัดเจนกลับไปที่ ทรี ซี ใช่ไหมหรือมองย้อนกลับไปอีกว่าอะหรือว่าปัญหาแต่ละปัญหานั้นนะมันไม่ได้มีทางทางที่เรามองไม่เห็นอะเออมองให้มันแบบรอบด้านใช่ไหมแล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ด้วยอ่าอาจจะรู้สึกว่า ยากเราเราฝึกได้เออไม่ใช่อารมณ์อะมองให้รอบด้านถ้ายิ่งเป็นปัญหาที่เกิดซ้ำๆอะมันต้องมีทางแก้ไขสิปัญหามันเกิดจากอะไรนะมองเข้าไปที่ปัญหาถัดมาคือ express ค่ะ express คือ speak out ไงพูดออกมาฝึกการพูดโดยใช้คำพูดในเชิงบวกเออบวกในที่นี้ไม่ใช่แบบไปบวกกับเขาอะในเชิงบวกมัน positive จริงๆอะโอ้นะคะ ที่บอกความต้องการของเราชัดเจนโดยที่ไม่ได้ก้าวร้าวอ่าในนี้ใช้คำว่าบอกอย่างชัดเจนแบบไม่ก้าวร้าวเราเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าประโยคไหนมันสามารถบอกความก้าวร้าวได้นะอ่าถูกไหม นะคะ agree หาจุดร่วมที่ตกลงกันได้เออหาจุดร่วมที่ตกลงกันได้สองคนสามคนสี่คนห้าคน มีจุดไหนไหมที่เราเปิดใจรับฟังแล้วแล้วมันเป็น ทิศทางที่ make agreement ไปด้วยกัน แล้วก็ในเมื่อ agree แล้วอะทางเลือกที่ทุกฝ่ายยอมรับได้อยู่ที่ตรงไหนแบ่งกันอย่างละเอียดนะคะ เอ่อยกตัวอย่างอ่าอย่างเช่นถ้าเป็น L ตัวแรกเออ A บอกว่าไม่โอเคเลยนะคะเออต้องทำทุกอย่างคนเดียวเลยอะ อ่า เราเป็น คนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นใช่ไหม เมื่อเกิดปัญหาความขัดแย้งอาจจะเป็นเรื่องของการแบ่งงานอะไรใดๆอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะต้องยื่นมือเข้าไปเออพูดไปว่าอะก็เห็นว่างานเยอะนะเราเองก็ต้องมีส่วนร่วมในนั้นด้วยหรือเปล่า เออแล้วก็หาข้อ A ไปว่าอะ จุดร่วมกันที่ทั้งคู่หรือทั้งหลายๆคนต้องทำให้เกิดสำเร็จอะมันจะต้องทำยังไงแบ่งงานไปถึง F เลยแบ่งงานให้สมดุลขึ้นบ้างไหมใครคนไหนถนัดส่วนไหนช่วยเหลือกันหรือไม่ถนัดลองช่วยกันทำคนที่ถนัดบ่อยคนที่ถนัดน้อยกว่าว่าลองทำตามนี้ไหมได้ช่วยกันก็ได้ออกมาประสบความสำเร็จใดๆนะคะ หรืออย่างเช่นอะตัวอย่างเนี้ยเราอาจจะได้อีเมลว่างานนี้ไม่ถูกเลยเออต้องแก้ใหม่หมดเลยหรือเปล่าเราอาจจะรู้สึกว่าเราต้องโต้กลับด้วยอารมณ์หรือเปล่าว่าแบบนี่ก็ทำดีที่สุดแล้วนะอ่าก็ลุกกลับมาออกมาดูว่าต้นตอปัญหามันเกิดจากอะไร ตัวเขาก็ถึงได้พูดมาว่าเออแบบเนี่ย ทำไม่ถูกเลยต้องแก้ใหม่อะไรใดๆนะเออเขาเครียดเรื่อง deadline ไหม หรือมีการสื่อสารข้อมูลผิดพลาดหรือเปล่าหรือตัวเราอะเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการถูกต้องหรือเปล่า อ่าถูกไหม ส่วนถ้าเกิดอันที่สองใช่ไหมคะที่พูดถึงเอ่อ E ใช่ไหมจุดยืนอย่างสุภาพอย่างเงี้ยทั้งน้ำเสียงทั้งท่าทางนะคะเราก็ต้องไปทิศทางที่เกิดความสร้างสรรค์กลับไปที่แบบ constructive feedback ต่างๆใดๆนะคะ เราโดนบ่นว่าอะก็แค่บอกมาว่าต้องให้แก้ตรงไหนไม่เห็นต้องมาว่าเลยอะสิ่งที่เป็นตัว E ได้ดีที่สุดก็คือเราอาจจะต้องปรับคำพูดหน่อย เข้าใจนะคะว่า กังวลเรื่องคุณภาพของงาน ฉันเองก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดเลย คุณช่วยอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมว่าต้องการให้แก้ไขส่วนไหนคะ เออนี่คือดูเป็นงานงานอะจริงๆเลยนะเออรู้ว่าคุณกังวลเรื่องงานอยากให้ทุกอย่างออกมาดีอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมนะคะ ก็ ลดความรุนแรงนะคะ จากแบบความเป็นฉันความเป็นเธอก็จะเป็นแบบเออเรามาช่วยกันหรืออะไรใดๆ ฉะนั้นเป้าหมายของการประนีประนอมอะมันไม่ใช่การเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งแต่มันคือการหาจุด ที่ทุกฝ่ายพอใจร่วมกัน ทุกฝ่ายพอใจร่วมกัน ทำยังไง Final goal นะก็ต้องมีความเข้าใจไปด้วยกัน เปลี่ยนจากชั้นนะอย่าลืมเป็นแบบเรามาช่วยกันไหมหรือ เสนอทางออกที่มีความยืดหยุ่นทำ A ได้ไหมเออทำ B ได้ไหมมีข้อมูลเออบทสรุปที่มากกว่าหนึ่ง choice ไหม ก็จะดีที่สุด นะคะ ถามทุกคนนะให้ทุกคนคิดไปในใจไว้ก่อนก็ได้ว่าเคยมีสถานการณ์ที่เราคิดว่าความเห็นมันไม่ตรงกันไหมคิดว่ามี ตัวเองก็มีเหมือนกันกับการสอนในบางรายวิชาสอนด้วยกัน
อืมโอ้โหโคตรอิ่มเลยเนี่ยท้อง
ผม
จะหลับอยู่แล้ว แล้วก็
อ่ะนั่นแหละค่ะดังนั้นแล้วอ่ะคิดว่าหลายๆคนจะต้องมีสถานการณ์ที่ความเห็นแต่ละคนอ่ะไม่ตรงกันบ้างแหละตัวเองก็มีเหมือนกันนะคะทำยังไงเราใช้ แอล อี เอ เอฟ อ่ะในการหนึ่งมองปัญหาก่อนตอบโต้เนาะสองอาจจะต้องเลือกใช้คำที่สุภาพลดความตึงเครียดนะคะหา solution ไปด้วยกันหาทางออกไปด้วยกันก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะต้องลองฝึกดูไล่มาตั้งแต่ ทรี ซี เนาะอ่าไล่มาตั้งแต่ ทรี ซี แอล เอ ซี อี แอล อี เอ เอฟ นะคะ มันก็จะช่วยได้ เออนะฉะนั้น อ่ะเปิดให้ดูหน่อย สรุปสามทฤษฎีอันนี้เอาไว้ ตู้ที่สไลด์นี้ว่า ถ้า อยากที่จะสื่อสารให้เข้าใจง่าย เอา ทรี ซี ไปเลย เนาะ clear concise constructive ถ้าต้องการที่จะสื่อสารให้เกิดความเข้าใจง่ายเนาะใช้เมื่อไหร่ใช้เมื่อต้องการที่จะสื่อให้เกิดความเข้าใจง่าย ภาษาที่ใช้ชัดเจนกระชับแก้ไขให้ได้ ถ้าต้องการใช้ให้เกิดการฟังอย่างมีประสิทธิภาพใช้ แอล เอ ซี อี ไปเลย ฟังอย่างตั้งใจถามนะคะ โชว์ว่าเราสนใจใส่ใจนะ ถามให้ชัดสรุปให้เข้าใจตรงกันเออแสดงความรู้สึกเห็นอกเห็นใจว่าปัญหานั้นเราก็เข้าใจคุณนะ สุดท้ายคือ แอล อี เอ เอฟ เมื่อกี้ จะใช้เมื่อไหร่ จะใช้เมื่อต้องการทำให้เกิดความประนีประนอม เมื่อจะต้องใช้การแก้ไขความขัดแย้ง แสดงจุดยืนสุภาพ หาข้อตกลงร่วมกัน แล้วก็ลองแก้ไขปัญหาร่วมกัน ฉะนั้นสามทฤษฎีเนี้ย คิดว่าทุกคน ลองหยิบไปปรับใช้นะ ก็ได้ คิดว่าน่าจะได้แน่นอน แต่ต้องลองฝึก ลองลองฝึกฝึกทำดูว่าในแต่ละทฤษฎีอ่ะ เราไปปรับใช้ในช่วงเวลาไหน นั่นเอง นะคะ มีคำถามกันไหม มีคำถามไหมคะ มีถามไหม หรือมีแบบปัญหาอะไรที่เรารู้สึกว่า เอ้ย เรายังสื่อสารไม่ ไม่ถูกทางหรืออะไรหรือเปล่า มีไหมคะ จริงๆคือความขัดแย้งมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่เสมอไปนะ ถ้าเราจัดการมันถูกต้องนะคะเราเรามองว่ามันคือโอกาสในการที่ทุกคนจะพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็ทำงานออกมาให้มันดีขึ้นได้อย่าไปมองว่ามันเป็นแบบ ปัญหาเลยมองว่ามันเป็นจุดที่ทำให้เราเกิดการพัฒนาตัวเองให้เติบโตใน ทุกแง่มุม ทุกอย่างนั่นเองนะคะ feedback ต่างๆก็มองว่าอ่ะมันก็เป็นหนึ่งอย่างที่ทำให้เราแบบเข้าใจเรื่องเราก็พัฒนาตัวเราเองให้ได้ในแต่ละข้อนั่นเอง ถามไหมเออ ถามไหมถามไหม ถามไหมเออมี final final thought ไหมเนี่ย มีไหมคะมีว่าแบบเออใครมีปัญหาอยู่แล้วตอนนี้สื่อสารกับใครเราไม่เข้าใจลองใช้แต่ละอันดูบ้างไหม เผื่อว่าแต่ละคนจะหยิบไปใช้ได้ อย่างดี อ่า มีไหม อ่านะคะดังนั้นขอให้ก่อนที่จะปิดอ่าพูดให้กำลังใจนิดหนึ่งนะคะว่าการสื่อสารที่ดีมันไม่ใช่การพูดเก่ง เออแต่การสื่อสารที่ดีเนี่ยมันคือการทำให้อีกฝ่ายเข้าใจ แล้วรู้สึกได้ว่าเรา รับการรับฟัง แล้วก็การประนีประนอมอ่ะมันไม่ใช่การยอมแพ้นะแต่มันคือการหาทางออกที่ดีที่สุดร่วมกัน นั่นเองนะคะฉะนั้นเมื่อเราเปลี่ยนวิธีการสื่อสารเราก็จะสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของการทำงานร่วมกันได้ ก็หวังว่าแนวทางต่างๆที่ให้มาเนี่ย ก็จะช่วยพัฒนาทุกคนแล้วก็ตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะเพราะทุกคนต้องพัฒนาไปทุกๆวันอ่ะเออ พัฒนาทักษะต่างๆไปเรื่อยๆละกันนะคะ ให้แรงบันดาลใจทุกคนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ